ไม่ได้มุสาวาปึ้ง ทำไมถึงขึ้นคอนเทนต์นี้ เพราะว่าวันนี้นะทุกคน ปุ๊กมีเคสลูกค้านะที่เป็นพระคุณเจ้าต้องบอกแบบนี้นะคะ ที่ได้ฉันผลิตภัณฑ์ตัว เค โอ ของเรา พระคุณเจ้าได้ผลลัพธ์ที่ดีมากๆนะคะ และพระคุณเจ้าก็ยังบอกว่าเป็นพระไม่มุสาก็เลยขออนุญาตใช้คอนเทนต์นี้นะคะ ก็คือพระคุณเจ้านะคะ วันนี้เนี่ยที่ได้ฉันผลิตภัณฑ์มีวันนี้จะมีสองเคส ผลลัพธ์จากการฉันผลิตภัณฑ์ เค โอ ได้ผลลัพธ์อย่างไร ไปดูพระคุณเจ้าที่ เอ่อเคสแรกนะคะ พระคุณเจ้าเคสแรกมีอาการปวดไมเกรน ปวดมากทรมานมากๆ เวลาปวดเหมือนหัวจะระเบิด พระคุณเจ้าเห็นโฆษณานะคะ แล้วก็ได้ทดลองทานไปเพียงแค่ สอง ชั่วโมงทุกคน สอง ชั่วโมง พระคุณเจ้าบอกว่าอะไรมันจะดีนักหนา อาการเหล่านั้นหายไปเลย อันนี้คือลูกค้าตัวจริงเสียงจริง เดี๋ยวบุ๊กจะพาทุกท่านนะคะ ไปฟังเคสที่พระคุณเจ้าออกสื่อไปพร้อมๆกันค่ะ
อืม
โกหกใครไม่เป็น
อืม
ถ้าพระโกหกก็คือผิดศีลก็คือบาปงั้นเลย
อ
คือบางทีมันเป็นมากมันเบลอแล้วก็
ืม ค่ะ
มันบางทีมันไอตาผ้ามัวแล้วก็อะไรล่ะเป็นเวียนหน้าด้วย
ค่ะ
ลักษณะนั้นก็เลยเออ
อืม
มันตรงกับที่หลวงพ่อเป็นเนี่ย
อ๋อหมายถึงว่า เอ่อเคสที่เขาออกไปสื่อไป
อาจจะ
หลวงพ่อฟังอาการแล้ว
ใช่
ก็คือเหมือนหลวงพ่อทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นอาการวูบ
ใช่
เวียนหัว ปวดหัว
ใช่
ไมเกรน ใช่ไหมคะ
ใช่
อืม ก็เลยตัดสินใจลองทาน ใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ลองทานเห็นว่าเห็นผลไวมาก
เราเลยตัดสินใจ พอเหตุการณ์แค่เม็ดเดียวเม็ดแรกแค่นั้นแหละ
ค่ะ
ปรากฏว่ามันเบาลงเบาลงภายในประมาณสองชั่วโมงนี่ปรากฏว่ามันหายปกติไอ้ยา
โอ้โฮ
มันอะไรนักหนาทำไมมันดีแต่ยาเลยจนหลวงพ่อบอกโอ้โหมันยาวิเศษไหม
อืม <chuckles> ค่ะ
<laughs> เป็นยาวิเศษมาให้เราเห็นแล้วหายแล้ว
อืม เรียกได้ว่า หนึ่ง เม็ดเท่านั้น สอง ชั่วโมงผ่านไปคืออาการที่เคยเป็นอยู่
หนึ่งเม็ด
วูบเวียนหัวเหมือนหัวจะระเบิดนี่คือ
หายเลยเป็นคน
อ๋อ
ปกติเหมือนไม่ได้เป็นอะไรเลย
เป็นยังไงกันบ้างคะ มั่นใจแล้วใช่ไหมคะว่าสินค้าของเราจะช่วยอาการแก้ปวดหัวเวียนหัวไมเกรนได้เป็นอย่างดีอะไม่เพียงเท่านั้นนะคะ วันนี้ก็จะมีเคสนะพระคุณเจ้านะคะ อีกท่านหนึ่งมาแชร์ประสบการณ์พระคุณเจ้าท่านนี้มีอาการเวียนหัวตึงคอบ่าไหล่แล้วก็ปวดที่ขาปวดที่หลังชาไปถึงขานะคะ ไม่สามารถตอนที่เป็นอยู่ไม่สามารถใส่รองเท้าได้ แล้วก็ไม่สามารถเดินบิณฑบาตได้นะคะ แต่หลังจากที่เห็นโฆษณานะแล้วก็ทดลองฉันผลิตภัณฑ์ตัว เค โอ เรียกได้ว่าผลลัพธ์ดีมากๆ ปัจจุบันพระคุณเจ้าสามารถที่จะเดินบิณฑบาตได้ แล้วก็อาการปวดอาการชาต่างๆเนี่ยดีขึ้นแล้วนะ นี่ก็เป็นเสียงคำยืนยันจากผู้ใช้จริง เดี๋ยวไปฟังคำยืนยันจากพระคุณเจ้ากันค่ะ
ที่ขาเราเนี่ย
ค่ะ
ที่เคยชาแล้วมันมันทุกวันนี้มันก็ชาแต่มันชานิดๆมันคือคือมันยังมันมันไม่ไม่ถึงขั้นเดินไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนก้าวขาไม่ออกเหมือนเมื่อก่อน
อืม เหลือน้อยมาก อ๋อก็
แล้วเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเกิดมันชาหนักๆแล้วมันจะก้าวขาไม่ออกเลย
แต่ก่อนคือสาหัสเลยอ่ะ
แบบอยู่แบบเลยแบบแบบเรารองเท้าเราเราใส่ไม่ได้เลยอ่ะคือคือใส่ไม่ถูกอ่ะ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ เมื่อก่อนคือไม่สามารถใส่รองเท้าได้เลยคือมันขามันขัดใช่ไหมคะ
อืม มันขัดมันชาเลยมันมันเข่าอ่อนทำให้เข่าอ่อน
ตึง
ถ้าขืนเดินเข้าไปเข่าอ่อนเลยเข่าอ่อนมันจะล้มเอา
อ๋อ ค่ะ อ๋อ จะล้มนะคะ
จะล้ม
เป็นยังไงบ้างคะ หลังจากที่ฉัน เค โอ เดี๋ยวให้หลวงพ่อเดินเดินให้ดู
แต่นี้ นี้ไม่ไม่มีอะไรแล้ว คือคือเดินเดินสบายสบายแล้ว
เดินได้ อ่า เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวหลวงพ่อจะเดินให้ดูนะคะ ว่าผลลัพธ์หลังจากที่ฐานฉันผลิตภัณฑ์ตัว เค โอ นะคะ สามารถที่จะกลับมาเดินได้
อืม
สามารถเดินตักบาตรเออบิณฑบาต
เนี่ย
บิณฑบาตได
ได้
้
อ่าแต่ก่อน
อ๋อ สุดยอดมากๆ
ก็
ซึ่ง
เลย
บินบินสบาทได้ระยะนับรวมรวมกันแล้วก็กิโลกว่าๆก็เดินเดินได้สบายแล้วมันไม่เป็นไรแล้ว
อืม ค่ะ
เมื่อก่อนเนี่ยแค่เดินแค่ร้อยเมตรยังเดินไม่ได้เลย พอเดินปั๊บจะมีอาการเลยมันจะชาจะเริ่มชาปวด
อ๋อ ค่ะ
ปวดแบบ ถ้าขืนขืนเดินเข้าไปปุ๊บเข่าอ่อนเลย
อื
เข่าอ่อนนี่จะทำให้ล้ม
ม ล้มเลยใช่ไหมคะตอนนี้แข็งแรงไหมคะ
ล้ม
เดี๋ยวขออนุญาตหลวงพ่อให้หลวงพ่อเดินโชว์นิดนึงค่ะ
ตรงนี้ไม่เป็นไรแล้ว ก็ก็เดินทำงานอยู่ทุกวันไม่เป็นไรคือคือ
โอ้โห
มันมัน
นี่นะคะ ผลลัพธ์สุดยอดมากๆเลยนะคะ
มันโชน
ด้วยผลิตภัณฑ์ตัว
ไม่มีอะไร
เค โอ นะคะ
แค่ตื่นเช้ามามันก็ไม่ค่อยปวดไม่ค่อยนี่มันเมื่อก่อน
อื
มันกระปรี้กระเปร่า
ม